สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้พามาดูรถสวยๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมมาถึง 2 คันด้วยกันนะครับ ก็คือ 2 คันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว MPV 2 ตัวนี้เลยนะครับ ได้แก่ Toyota Sienta นั่นเอง ตรงนี้มีทั้ง 2 คันเลยทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองนะครับ วันนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะครับสำหรับรถของเรานะรถสวยคัดสภาพคัดประวัตินะครับ สวยสภาพดีไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับลูกค้านะสองคันนี้เดี๋ยวแนะนำทีละคันเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Toyota Sienta นะครับ เป็นตัว 1.5 ตัว G นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ ได้มาเป็นสีขาวนะ ตัวนี้คือตัวรองของเขานะครับ เป็นตัว G นะ อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับ Sienta จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือขนาดรถของเขาที่เป็น 7 ที่นั่งนะครับ พร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับตัว G ตัวนี้นะครับ จะมีระบบประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยแบบอัตโนมัตินะ จริงๆอ่ะมาสไลด์ได้ทั้งสองข้างก็คือซ้ายและขวา แต่ถ้าอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้านะครับ จะได้แค่ 1 ฝั่งเท่านั้นก็คือฝั่งซ้ายนะครับ คือด้านนู้นนั่นเองนะอ่ะแต่ก่อนจะไปดูออปชันต่างๆ เหล่านั้นนะครับ เรามาดูที่คันนี้ก่อนนะครับ ราคาของเขานะครับ เราขายอยู่ที่ 565,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะลูกค้า คันนี้ผ่อน 9,000 สำหรับ MPV 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ นั่งสบายทุกที่นั่งเลยนะ เพราะคันนี้เขาเป็น MPV ที่ค่อนข้างโครงตัวยาวนะครับ นั่งสบายทุกที่นั่งนะอ่ะสำหรับ Sienta ตัวนี้นะครับ ได้มาเป็นสีขาวนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกันชนด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยเลย บอกก่อนว่าคันนี้นะครับ เราเก็บงานคาสปาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถสวยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับอ่ะเราไปดูทางฝั่งขวากันละกัน นี่ ตรงเนี้ยสวยมากเลยนะ ดีไซน์ของเขาค่อนข้างดีนะครับ ด้านข้างของเขายางของเขานะครับ แม็กของเขาเป็นแม็กสี silver นะครับ แล้วก็ตัวยางของเขาเนี่ยเป็นยางปีใหม่ๆหรือยางปี 2022 เพราะฉะนั้นลูกค้าใช้ได้ยาวๆนะครับ แม็กขอบ 15 นิ้ว แม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ ลูกค้านะตัวนี้ก็คือใช้ได้ยาวๆนะยางเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ด้านข้างของเขากระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะ สีขาวสวยงามนะครับ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปไม่ต้องใช้อะไรเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ประตู อันนี้อัตโนมัติอยู่แล้ว <laughs> แต่ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกค้า นี่คือประตูสไลด์ไฟฟ้าของเรานะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้ดีนะลูกค้าแล้วก็จะมีตัวป้องกันหรือตัวที่กันหนีบมือด้วยนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับ เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยสำหรับใครที่ มีเด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ที่ไม่อาจจะไม่สามารถหรือไม่สะดวกที่จะก้าวข้ามขึ้นรถสูงๆ อย่างเช่น PPV Pajero อะไรอย่างเงี้ย ก้าวไม่ไหวหรือว่ารถโหลดเตี้ยๆ อย่าง Civic อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ก็แนะนำ Sienta ลูกค้าขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นง่ายลงสะดวกมากนะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุนี่คือก้าวลงได้เลยนะครับลูกค้าแต่ว่าคันนี้นะครับรถของเขานะครับก็จะเป็นตัว 5 ประตูนะ ก่อนจะเปิดดูข้างในเรามาดูโฉมเขาก่อนนะครับ ด้านหลังคือสวยงามมากนะลูกค้าเป็น 5 ประตูแบบนี้มี park sensor ด้านหลังให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีกล้องส่องถอยให้นะ กล้องส่องถอยเนี่ยเขาจะอยู่อีกคันหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู แต่คันนี้ไม่มีกล้องส่องถอยนะ แต่จะมี park sensor ให้นะครับ ด้านหลังก็เปิดประตูได้แบบนี้ฟูบ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เก็บของเนี่ยตรงนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็พอวางของได้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะลูกค้ามันสามารถพับ ได้ทุกตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นการวางของก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็แค่พับแล้วก็วางของเพิ่มเข้าไป ถ้าไม่ได้มีถ้าไปไม่ครบเขาเรียกว่าถ้าไปไม่เต็มจำนวนนะ ก็พับแล้วก็วางของได้นะครับสำหรับตัวนี้ ไม่เป็นปัญหาอะไรมาด้านล่างของเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงให้ นะครับ นี่ แต่อุปกรณ์ถอดล้อเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนะครับ ว่าอยู่ไหนนะ แล้วก็มี ยางอะไหล่ให้ด้วยด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้อุปกรณ์ครบแน่นอนนะครับ มา สีขาวสวยเลยลูกค้านะครับ คันนี้ราคา 565,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 เท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดี อุปกรณ์ครบนะ ตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัว G นะ ภายในเดี๋ยวเราเปิดดูกันเลยนะครับ นี่ภายในของเขานะครับ เป็นเบาะนะ เบาะผ้าสีดำ นะครับ สะดวกสบายนะ เบาะนุ่มเบาะแน่นนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ นี่ เดี๋ยวพาดูทีละอย่างเลยนะ ภายในของเขานะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเบาะเป็นเบาะผ้านะครับลาย texture ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็นุ่มนั่งสบายเลยนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้นะ ไม่ใช่ multifunction นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวนี้บอกแล้วว่าเป็นตัว low นะครับ คันนี้ไมล์ของเขาอยู่ที่ 100,000 กิโลนะครับ 110,000 กิโลเท่านั้นนะลูกค้าเพราะฉะนั้นรถของเรานะสวยสภาพดีนะครับ มาต่อไปวิทยุตัวนี้ของเขานะครับ ก็จะได้เป็นวิทยุ FM AM ต่างๆ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยเป็น piano black นะครับ ก็ใช้เชื่อมต่อวิทยุ FM AM มีเสียบสาย USB AUX ได้นะครับลูกค้าเสียงให้ฟังนิดนึง
เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา
เสียงดังฟังชัดนะครับสำหรับ
เราได้ยิงไกลสุด
ตัววิทยุนะครับ
7,400 หลา
มาสำหรับตัวแอร์ของเขานะครับ ก็จะมีสามารถปรับระดับความแรงนะครับ ความเย็นอุณหภูมิได้เลยนะครับ ปรับตำแหน่งได้นะ ให้เป่าหน้าหรือว่าเป่าทั้งหน้าทั้งเท้านะครับ ได้เหมือนกัน มาต่อไปเกียร์ของเขานะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะครับ ก็คือมีทั้งบวกแล้วก็ลบอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ขับมันนะครับ ขับแบบทดเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาได้เลย นะครับ มาแล้วก็การใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายนะครับ อุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะ นี่ความสะอาดสะอ้านด้านบนบอกได้เลยว่าสวยงามสวยกริบนะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยคัดสภาพคัดประวัติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยสำหรับใครที่สนใจนี้ก็มีนะครับตรงนี้เขาก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะมีเป็นแอร์ราวนะครับจะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะด้านหน้าก็คือเย็นเย็นสบายมากๆครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังด้วยครับ นะครับมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าเช่นเดิมอย่างที่บอกกันไปแล้วนะครับว่าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าอ่ะด้านในของตอนกลางของเขานะบอกแล้วว่าตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะครับเขาก็จะสามารถมีพื้นที่ตรงกลางนะให้เรานั่งได้นะครับนี่อ่ะ ขยับเข้ามานิดนึงนะ ค่อนข้างกว้างขวางนั่งสบายลูกค้าดูจากขนาดตัวของผมได้นะที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกคับแคบอะไรนะครับ หัวไม่ชนเข่าไม่ชนนะครับยืดขาได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะมีอย่างที่บอกเป็นแอร์ราวนะ เปิดแอร์ได้ นี่แอร์เย็นๆเลยนะครับลูกค้านะ ก็บอกได้เลยว่าเย็นสบายทั้ง ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้นะลูกค้า สามารถพับได้ไหม แน่นอนว่า พับได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ นะไม่ต้องเปลืองแรงแบบยกด้วยเพราะว่าพอเปิดปุ๊บเขาก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับด้านหลังนะครับก็นั่งได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแนะนำนะเป็นเด็กเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะแต่ว่าก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะครับใครสนใจหารถ MPV ที่นั่งได้ทุกที่นั่งนะคันนี้แนะนำอีกคันหนึ่งนะครับโอเคสำหรับตัวรองจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปกันบ้างครับว่าเป็นยังไงเอาละครับสำหรับตัวรองท็อปผ่านไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูตัวท็อปของเขากันบ้างก็คือคันนี้เลยนะครับ Toyota Sienta นะครับตัว 1.5 ตัว V ปี 2019 คันนี้นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะตัว V คือตัวท็อปเลยเขาจะได้ออปชันนี่ที่เพิ่มมาจากตัวรองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นเริ่มแรกเลยที่กุญแจของเขานะครับกุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีตัวไขแบบนี้ก็คือเป็น push start แน่นอนนะครับจะได้ push start แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะลูกค้าอ่ะมาดูโฉมกันละกันนะ สีดำสวยๆนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกเช่นเดียวกันอันนี้ไม่แตกต่างอะไรนะครับ แม็กของเขาเป็นสี two-tone นะสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นตัวรองเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ว่าอันนี้คือเป็น two-tone นะครับแล้วก็ยางใหม่สภาพดีเหมือนกันนะครับ กระจกเหมือนกันเลยนะครับปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ตัวท็อปเรามีเสริมกันสาดมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ความพิเศษของเขานะลูกค้าก็คือตัวรองท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้าแค่ข้างเดียวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าของเขาสองข้างนะครับ นี่อ่ะ นี่มืออยู่นี่นะครับ ไม่ได้เลื่อนอะไรเลยนะ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ ก็คือสวยงามนะ ด้านหลังก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องส่องถอยด้วยนะ ตัวเบาะของเขานะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวเบาะของเขาเป็นเบาะหนัง ตัวนี้ก็จะได้เพิ่มขึ้นมานะครับ จากเป็นเบาะผ้าเนาะนะครับ มาด้านในแล้วกัน เพราะว่าภายนอกเนี่ยด้านหลังก็จะไม่ต่างกันเลยนะครับ เปิดประตูอะไรได้เหมือนกันนะครับ ด้านในอย่างที่บอกไปนะว่าเป็น push start นะครับ ก็นี่ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาคือเบาะหนังอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะ ในส่วนที่เห็นชัดที่สุดก็คือหน้าจอและพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาแล้วกัน พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะได้ตัวมาเป็นตัว power multifunction นะครับ ก็จะมีตัวปรับ ควบคุมวิทยุปรับหน้าจอแสดงผลนะครับ เพิ่มเติมได้นะ ต่อไปก็คือหน้าจอตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ผมลดเสียงวิทยุจากพวงมาลัยได้เลย นะครับ ลูกค้าแบบนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อวิทยุ FM AM อะไรได้เหมือนกันนะครับ ลูกค้า นี่ และได้หน้าจอแบบนี้นะลูกค้า หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนแบบนี้นะสามารถดูหนังฟังเพลงอะไรได้ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปก็คือกล้องส่องถอยนั่นเองนะครับเขามีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะสำหรับตัวท็อป นะครับ ระบบแอร์ต่างๆ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ลูกค้า เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic เช่นเดียวกันนะครับแอร์ราวด้านบนแบบนี้ ก็มีเช่นเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าจะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ ก็จะมีตัวแอร์เหมือนกันเลยนะลูกค้าเปิดเย็นสบายนะครับ ทุกที่นั่งเหมือนกันนะ เพราะว่าขนาดตัวรถความเย็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต่างกันนะครับคือ 1.5 นะ ที่ได้เพิ่มขึ้นมาจากตอนหลังก็คืออันนี้เลยนะครับ นี่นะลูกค้าเขาจะได้หน้าจอดูหนังแบบนี้มาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ เปิดจากเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้นะครับ เสียบ USB ต่างๆ ก็ได้นะสามารถเข้า setting ได้เลยนะ ลูกค้าปรับขนาดหน้าจอปรับอะไรได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ รถครอบครัวดูหนังฟินๆนะครับ เด็กเล็กๆเนี่ยชอบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะสำหรับคันนี้อ่ะราคาของเขาอยู่ที่ 585,000 บาทนะครับสำหรับตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะ เพิ่มหน้าจอมาด้วยเพิ่มกล้องส่องถอย อะไรแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ 2 คันนี้เลยนะครับ Toyota Sienta ทั้ง 2 คันนี้นะ จะเป็นสีขาวนะ 1.5 ตัว G ปี 2018 นะครับ ตัวรองท็อป ประตูสไลด์ไฟฟ้า 1 ข้างนะครับ หรือจะเป็นตัวท็อปนะครับ Toyota Sienta 1.5V ปี 2019 คันนี้นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้าง มีทั้งกล้องส่องถอยแล้วก็จอดูหนังด้วยนะครับ ทั้ง 2 คันนี้ราคาใกล้เคียงกันนะครับ สีขาว 565,000 บาท ส่วนสีดำ 585,000 บาทนะครับ รถ MPV 7 ที่นั่งนั่งสบายทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะก็ การที่อยู่การติดต่อด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะโทรมาหรือแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHomeCar ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าจะได้ดูแลลูกค้านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ชอบดูรถมือสองนะครับสวยๆคุณภาพดีคัดประวัติแล้วก็คัดสภาพมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง Channel ของ RegentHome Car ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมโอมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครสนใจนะครับ 2 คันนี้เลยนะครับ Toyota Sienta ทั้ง 2 คันนี้นะ